ไปเลย
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวครับโอ้ตอนนี้ช่างฝ้ามาเก็บงานนะครับเราจะมาดูนะครับว่า เก็บงานตรงไหนที่มีปัญหานะครับ นี่ก็ ส่วนด้านในก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นฝ้าหลุมสองชั้นนะครับ แต่ละชั้นนี้จะมีความ หนาก็จะประมาณ สิบเซนติเมตร ได้บ่ช่าง
นะครับ
สิบเซนได้เนาะประมาณนี้นะเนาะนี่เนาะ
อันใดฟ้าบอก
เออแต่ละชั้นนี่เนาะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
บ่ต่างตาดอกประมาณสิบเซนนะครับ ทีมช่างบริษัทก็มาเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ แต่ก่อนจะเป็นแบบ ฝ้าแบบ เป็นฝ้าหลุมแบบนี้นะครับแต่ จะเป็นฝ้าแบบ
เออ
ซ่อน ซ่อนไฟ ปัญหามันก็เกิดคือถ้าฝ้าซ่อนไฟนี่จะ ทำให้นกมาทำรังได้นะครับนกแถวนี้เยอะ ด้านนอกนี่ก็จะรังนกเต็มก็เลยทีมช่างก็เลย มาเก็บงานใหม่ นะครับเปลี่ยนเป็น ฝ้าหลุม
เอาเลย
ด้านนอกนี่ก็จะประมาณแปดเซนนะครับ ส่วนมากปัญหามันอนาคตนี่ชั้นนอกนี่ก็จะเป็นปัญหามากเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ปิด เป็นห้องโล่ง ก็เลยทำให้นกมาทำรังได้ ก็เลยทำการปิดเลยนะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากนะครับ
เอาเลย
นี่คือขั้นตอน การทำงานนะครับ ซึ่งก็ช่างแต่ละช่างก็ มาดูก็ เริ่มเข้ามา ดัดแปลงแก้ไขในส่วนที่มันไม่ดี นะครับ
เอาเลย
เราจะไปดูรายละเอียดนะครับที่อื่นก่อน
เอาเลย
ในเรื่องงานฝ้าเพดานนะครับ นี่ตัวนี้ก็ยังคงเดิมนะครับเป็นฝ้าเรียบฝ้าเรียบ ครับ นี่ก็คือห้องน้ำ นี่ตึกห้องจะ เรียบกริบเลยนะครับ เราทราบสุดยอดเลยเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยนะเนียนฮะ
เนียนนะเบิ่งเขาเข้าโลก็ยังสนิทเลย
อืมโอ้ ก็ทุกห้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูรอยต่อรอยเชื่อมระหว่างแผ่นนะครับ ช่างส่วนมากนี่นะครับ ก็ ฝีมือมาตรฐานมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับแต่นี่ก็คือ มาตรฐานของช่างบริษัทนะครับ ที่ทำมานะครับ นี่นะครับ นี่ ห้องอย่างห้องนี้มีรอยต่อโอ้เยอะนะครับรอยต่อแผ่น แต่งานฉาบของเขา สามารถฉาบให้ เนียนกริบไปเลยนะครับถ้า ฉาบไม่ดีมันจะเป็นรอยต่อนะครับ เวลาทาสีนี่ยิ่งสี พวกสีอะคริลิกพวกอะไรเนี่ยมันจะ โชว์ออกมาเลยนะครับ โชว์ตามรอยต่อแต่ช่างนี้โอ้สุดยอด ในบางส่วน รายละเอียดในบางส่วน ถ้าเป็นทีมช่างที่ เข้าไปทำงานในบริษัทได้จริงๆนี่ก็จะ ต้องโชว์ฝีมือผลงานออกมานะครับถึงจะเป็นตัวเลือกที่ดีของบริษัท ถ้าฝีมือไม่ดีจริงก็คง อยู่ไม่ได้นะครับในบริษัทเพราะว่าเขาก็ต้องหาเนื้อแท้ของช่างว่าฝีมือขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นงานฝ้าเพดานนะครับ งานสุดท้ายของฝ้าเพดานนี่ก็คืองานฉาบ จะเป็นตัวโชว์นะครับ ส่วนทำโครงทำอะไรนี่ใครก็ทำได้แต่งานฉาบนี่โอ้ ฝีมือต้องสุดยอดเลย นี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดของงานบ้านใหญ่นะครับ ซึ่ง เกี่ยวกับงานฝ้าเพดานนะครับ ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในส่วนที่ มีจุดบอดนะครับ ซึ่งก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดปัญหาเรื่องนกจะเข้ามาทำรัง ถ้าเป็นฝ้าซ่อนไฟเนี่ย ไม่เกินสองเดือนนะครับ ด้านนอก รังนกเต็มเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวจะอัปเดตทีมงานช่าง ปูกระเบื้องให้ได้ดู ให้เป็นบางโอกาสนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ